หนึ่งสองสาม
สองสาม มันมันปลามันไม่ดีดไหมปลอมสุด แล้วด้วยตัวใหญ่มากปลาโตปลาตัวใหญ่ๆว่ะ วันนี้ก็คือแบบว่านอกเรื่องนอกเรื่องนิดนึงนะ
เราอยู่ที่ <laughs> จากเนื่องสืบเนื่องจากคลิปคลิปเอ่อวัดวัดศาลเจ้าแหละอาแปะลงสีทีนี้เราก็มาให้อาหารปลาใช่ไหมแล้วเจเจก็เกิดความแบบว่า
เออ
อยากจะลองมาตั้งนานแล้วถ้าเอาอาหาร
ตั้งแต่เด็กอ่ะอันนี้เป็นความฝันอันนี้บอกตรงต้องสารภาพก่อนนะว่ามันแบบเรารู้สึกว่าเราให้อาหารปลามาตลอดเลยอ่ะเราอยากจะลอง
แล้วก็ให้แต่แบบกรุบกริบเบาๆกันตลอดตลอด
เออ
แต่ถ้าสมมุติ
ว่าแบบเทแบบว่า
อาหารปลาหนึ่งกระสอบเท
ใหญ่ๆเลยปรึ้มไปเลยล่ะ
กระสอบหนึ่งอะครับผมเทลงไปเลยนะครับ
เราเราอยากรู้ว่าปลา
ปฏิกิริยาน้องปลาจะเป็นยังไง
น้องปลาจะเป็นยังไงแล้วจะตื่นเต้นคือนอกจากน้องปลาตื่นเต้นแล้วเราจะตื่นเต้นประมาณไหน
แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
แค่นั้นแหละสนองนีดด้วยแล้วก็ได้บุญด้วยนะสุดยอดเลยอ่ะเออไปเดี๋ยวไปดูกันนะ มาแล้วจ้า
ครับ
ขอบคุณนะจ้า
ผมวางตรงไหนดีเอาร่มๆไหม
นี่เลยครับพี่
ตรงนี้เลยนะอ่ะ
ผมจะเทลงกระสอบทั้งลงกระสอบเลย
ได้ครับ
ว่าต้องเปิดยังไงนี่โอ้ ถ้าเกิดว่าเปิดไม่เป็นจะเปิดไม่ง่ายนะถ้าเปิดเป็นจะเปิดง่าย
ใช่ครับมันจะมันจะมันจะไม่ไม่หลุดแบบนี้
ถ้าใครอยากทำนะครับ กระสอบละ สี่ร้อยห้าสิบ บาททำได้ครับ
ปุ๊บมันๆเลย
น้องปลาคืออิ่มไปแบบ <laughs> จุกๆไปเลยจ้ะ
เย่
อ่าครับเชิญเลยครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับผม
และนี่คืออาหารปลา
ปิ้ง
จำนวนหนึ่งกระสอบนะครับ น้ำหนักกี่กิโลเนี่ย
ก็ไม่เยอะหรอเมื่อกี้เราให้
ยี่สิบกิโลกรัม
เมื่อกี้เราให้ไปแล้วแต่ยังไม่สาวันนี้แหละสาแน่
ถึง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 
<laughs>
ปอมต้องใส่ซาวดีๆนะ มึงต้องไปตัดต่อใส่ซาวให้ยิ่งใหญ่เสมือนแบบทำภารกิจนาซา
เอายัง เอาแขนใหญ่ๆของเฮียเนี่ยมาสิ หนึ่ง
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮีย
เจ้เรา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 กำลังทำอะไรกันอยู่เจ้
เฮีย <laughs> เฮีย
เรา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 แน่ใจใช่ไหมว่าเราจะรอดมีชีวิต
มีถ่ายรูปไหมปอ
แบบปกติกลับไป
เอาถ่ายรูปไว้ก่อนอ่ะ
หนึ่งสองสาม
สองสาม โก้
น้องปลาตกใจ
เฮ้ยเฮ้ย
ก็ก็นิ่งๆนะ
เฮ้ยเฮ้ยตรงนู้นน่ะเยอะ
ก็ไม่เท่าไหร่นะ เพราะว่าเราเราเทตรงจุดที่มันแบบ
ตรงนู้นเราต้องไม่เทตรงนู้น ตรงนู้นน่ะเฮีย
เพราะว่ามันน่าจะไปใต้ใต้แพอ่ะ
เฮีย เฮียรู้เว้ยจริงๆต้องมาเทตรงนู้น
เนี่ยใต้แพมันดันแป๊บออกมาเนี่ย
ฟองไม่ใส่ตอนเจ๊ไปป่ะ เอาใหม่ acting ไว้ใหม่
มันมันปลามันไม่ดีดไหมปลอมสุดสุด ได้อยู่นะก็อย่างน้อยก็สนองนิดอ่ะ
เออเทแบบถึงกระสอบลงไปเลยทีเดียวนะครับ
จริงๆเราก็เอามากินล่อไว้โด ล่อมาก่อนนิดนึง ให้มาเยอะๆ
เออ
ยังไงบ้าง
ก็แต่ตอนนี้ก็คือแบบมันดีนะบางทีเราเรามีอะไรที่เราอยากทำอ่ะมันมันได้ทำไง
เราก็ทำเลยแล้วผลก็คือ น้องปลาก็มารวมตัวกันตรงนี้เยอะขึ้น
ก็เรา
ดันจนแป๊บใต้แพออกมาสูงเนาะ
เอาเหรอ
เออ
แล้วด้วยตัวใหญ่มากปลาโตปลาตัวใหญ่ๆว่ะ
<laughs> จริงๆเราต้องไปใช่ตรงจุดที่มันเป็นแบบ ที่น้องปลาอยู่กันเยอะที่เรามาให้จุดที่แบบอ่าคนไม่เยอะมันก็เลยน้องปลาก็เลยกว่าจะมากันเลยนาน
แต่ตรงเนี้ยกว่าจะมาเนี่ยมาก็คือแบบ
กว่าจะมาเลยนานหน่อยใช้เวลามานาทีกว่า
อันนี้นะ ถ้าเป็นภาษาเทศนะคือนี้ตกรถแล้วหมดแล้ว เขากินกันหมดแล้ว แน่ตกรถแล้ว ตกรถแล้วลูกเอ้ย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 เอ้ยมาไม่ทันแล้วมาไม่ทันแล้วเมื่อกี้เขาจัดบุฟเฟ่กัน อ่ะไปแล้ว <laughs> โดนี้ดีดแรงกว่าอีกโด โดนี้ดีดแรงกว่าเทกระสอบ